สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มาเฮือนยังบ่ได้เก็บได้เมียนเรื่องเห็ดซ่อมเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ยซ่อมเห็ดเมียน ต้มเมียนแกงก่อน ผักนี่ ผักติ้ว นี่กะ ยังบ่ได้เก็บ เมียนแกง ใส่ ผักใส่หญ้าเนาะ
หมดเก่าแล้ว
กองเมียน ของเห็ดนี่ พี่น้องว่าเห็ดอีหยัง จะคือดอกตะวันว่าได้บัดหนึ่งอันนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ดอกตะเวน ซ่อมอันนี้เห็ด อันนั้นเด้อ เห็ดวิกเด้อพี่น้องเห็ดขมมัน ยังอันใหม่ๆอยู่ก็ยังจูมหันหลายหลายมืออื่นมือฮื้อนี่ไปเก็บสิได้อยู่หมองกระตาพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเก็บมันใหญ่ซำนี่ป้ามันใหญ่ซำนี่ถ้าบ่มีคนเอานะ ได้อยู่หมองกระตาหนึ่ง นี่เห็ดแม่จีด เห็ดอ่อนน้อยอันนี้เอาอันนี้โอ้ยเฒ่าละ ซ้อมเห็ด อันนี้มันเป็นเห็ดขม เห็ดขมกับเห็ดเผาะประมาณนี้นี่พี่น้อง เห็นบ่ กล้องก็บ่ตั้งลุ่มได้ ครับ อันนี้ ตั้งตกใจ เห็ดอันนี้เห็ดกินเห็ดหวานอันนี้ เห็ดผึ่งหยังเขาเจ้าฮ้อง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งดอนบ่เห็ดอิหยังพุ่นน่ะ เฮาก็สิ กะเหลาตีนมานี่ อย่าลิ้นลูกอย่าลิ้น ตุปุอยู่กินบ่ยำกุดๆวันนี้แกงนี่พี่น้องแซ่บบ่ แม่จีดสิเลือกเมียนต่างหากเด้อเพราะว่ามันมีเห็ดหวานกับเห็ดขมอยู่นำกัน โอโต้ก็อ่อนน้อยเข้าสวรรค์เด้อ เพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นไปสวรรค์แล้ว
เอาไปว่าพอแล้ว
ไปสวรรค์แล้ว มื้อแลงกลับว่ะมันสิได้กลับบ่ฟังเบิ่งนี่แหละ
ได้
ฟังเบิ่งพี่น้อง ดีแซ่บ ต้มเย็นน้ำซะก่อนเพราะมันเป็นเห็ดขม เห็ดออกในป่าวิกอันนี้บ่ขมอันนี้หวานนี่แซ่บ เอา
เอา
เอา เป็นหวีอยู่ยังน้อยๆนึงอยู่ที่แหละพี่น้องเสียดายปะเมียนค่ะมันคนบ่เอาสิไปเอาได้เป็นกระต่ายแล้วก็อื่นมาฮือนะถ้าว่าบ่มีคนหาญาติแต่เขาหา เอาไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยคนหาเห็ดหาหอนหากินหาอยากหลายลึกๆหมู่เข้าหมู่ออก
ไป ไป บอย อะไร ไป
มันบ่เห็นมาพี่มาทางพี่จังเห็น มาทางพี่จังเห็นแม่ อีหลาจังเห็นกล้องไว้
อืม เจ็บเจ็บ
จีดกับเราตีนเฮ็ดแล้วแล้วก็สิกินมะม่วงคืออยากมะม่วง คืออยากส้ม มะม่วงก็หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง บักใหญ่เลยมะม่วง ถังลงมาแล้วตกใส่อาดานดินบล็อกแตกสิกินส้ม มะม่วงมัน เฮ็ดน้ำเฮ็ดแล้วก่อน เฮ็ดเผ็ดโอ้ยก็แซ่บเลย เฮาสิมาต้ม เห็ดหวาน สอดเห็ดเลือดเห็ดหวาน น้องบอลกับน้องมุกนอนอยู่ในเด้อจ้า บ่ได้ไปนำแม่เพิ่นได้น้องบอลนะ มีแต่ออโต้ออโต้ปีดไปเข้าปีดไป กำลังน้อยๆแบบนี้นะนี่หลายซอน หัวขลอยออกละ ตะปูติปิ เป็นตะปูตะปิเป็นตะแพงฮะขลอยออกแล้ว ก้าน อันออก ตกออกแต่ก้านเอา ดอกมัน เห็ดเผาะก็ได้หลายเลยพี่น้องเลย แกงพอแกงเห็ดเผาะก็ได้หลายเติบ พอดีแกงนะ กินพอดีตักถ้วยหนึ่งสองถ้วย ใส่ผักใส่หยัง
แบบ
แกงหลายกะ โอ้ยผู้กินน้ำ ลูกหลานเขาก็บ่ได้มักกินปานใด ลูกหลานบ่มักกินแต่แกงเห็ดพี่น้อง คนละคนเขาก็ล้างเอาแยงหุกๆออกเลยพี่น้อง แต่ว่าแม่จี้สิขูดเอาแบบนี้เพราะว่า มันก็บ่หลายแล้วก็
บายละ
มันสะอาดกว่าเฮาเอาแยงอีก ขูดอ่อนเขาก็ไปล้างน้ำ
ว่า
สอดตีนเห็ด มันบ่ได้มีดอกอันหน่วยน้อยได้ หมากอันเห็ดเผาะนี่ก็หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นะ อันปะบ่เห็นแล้วก็เน่าบานนี่แหละพี่น้อง ตาซอ ทางหลังเฮือนก็น้อย โอ้ น้อยนี่ คนหาคู่มื้อ มื้อหนึ่งสองสามคน หาเห็ดเผาะ ใบบุญ ฮะ มันแม่นหยัง
น้ำ
แม่นหยัง เห็ดอาจารย์สิแม่นเห็ดอิหยัง ก็คือเห็ดละโงกพี่น้อง ขาวอ่อน ก็สิบ่มีปัญหาที่สิแม่นเห็ดจุกอยู่ เห็ดกระเดือนบ่แนวเด้อ
เจ้าเนาะ
โอเค ใกล้สิแล้ว โอ้ย ขาว งาม แล้วก็ร่อนกว่าเฮาเอาแยงทูๆ สะอ้อนบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ หมากเห็ดเผาะ ยังมาหน่วยใหญ่กระดักกระดอก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ออกกะออกตลอด คันฝนตกเห็ดเผาะคักนี่ จนฮอดเดือน 11 พุ้นแหละ เดือน 10 เดือน 11 พุ้นแหละก็สิหมด ประมาณจนหมดหน้าเห็ดปวกออกพุ้นแหละพี่น้อง แล้วนี่นะ โอ๊ย เอาละ ที่ต้นมันนี่ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย กระทงมะม่วง นี่ก็มะม่วง ตกลงใส่ซีมัง โอ้ย เสียดาย โดดฟุบลงไป ก้อนใหญ่ ใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆ ใหญ่อีหลี ใหญ่อะหลอ เกะกะ เอาไปล้างพี่น้องเอ้ย สิเอาไปล้างบัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วก็เหลาตีนเห็ด เหลาเห็ด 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 เสร็จเรียบร้อย จีดก็สิมากินหมากม่วงต่อจ้ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้มาฮอดนี่ลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย